รีวิวครับพลัง Showtime Haaland ทาอัพตันรวม booster เรียบร้อยหน้าการ์ดจะที่ 104 แต่ว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนค่าพลังเองเนี่ยจะทะลุไปที่ 105 เลยนะครับ ก่อนไปเปิดแพ็คผมแนะนำว่าควรจะดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะ เพราะว่ามีอะไรพิเศษอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยบอกกันเนาะโอเค ค่าพลังการอัพแบบ auto ในการทำเกมรุกดีมากนะครับ 97 เลี้ยงบอลคอบอลพอใช้ได้นะครับ จ่ายบอลจัดว่าแย่ จบสกอร์คมกริบนะครับ 100 โอ้โห นี่คือตรงเป็นตรงเลยหรือเปล่า speed kicking power ความแข็งแกร่งดีมากนะครับ speed ต้นกระโดด stamina ดี แต่ว่า balance เนี่ยแย่เลย อันนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบค่าพลังกับ Showtime ร่างเก่า 103 ที่เคยมานะฮะ จะเห็นได้ว่าค่าพลังในส่วนที่เป็นของเกมรุกจริง ๆ แล้วเนี่ยโอ้โหร่างใหม่ถือว่าดีกว่าแทบทุกส่วนเลยนะ ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดให้เลือกหนึ่งร่าง แน่นอนว่าต้องเลือกร่างใหม่อยู่แล้ว สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Haaland ให้ตัน 105 นะครับ เราจะต้องลด passing เนี่ยออกไป 1 แต้มเนาะ แล้วก็ shooting เนี่ยถึงแม้ว่า โอ้โห เสียดายนะ แทนที่จะ 100 นะครับ แต่ว่าต้องลดแหละ ถ้าอยากจะได้ 105 นะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม dexterity นะ แบบนี้ speed ต้น แล้วก็การทำเกมรุกเนี่ยจะ 90 ทั้งคู่นะ speed ต้นเนี่ยกลายเป็น 90 เขียวเข้มแล้วนะครับ แบบนี้ overall ทะลุไปที่ 105 เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่า Haaland ร่างเนี้ยมันไม่ใช่แบบว่าตัว meta นะครับที่แบบว่าเฮ้ยทุกๆคนชอบ บางคนชอบเล่นแล้วเป็นลูกรักไปเลย บางคนเกลียดนี่คือโอ้โห เล่นยังไงก็ไม่เข้ามือนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง Haaland อย่าลืมดูที่ play style นะคราวนี้มาเป็น goal poacher บางคนไม่ชอบ Haaland goal poacher เลย ชอบ Haaland ที่เป็น fox in the box มากกว่า เพราะว่าเฮ้ยด้วยสรีระร่างกายค่าพลังต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับ goal poacher เอ้ยเหมาะกับ fox in the box บางคนพอมาเล่นเป็นสไตล์ goal poacher โอ้โหเล่นไม่ได้ไม่เข้ามือนะครับ อันนี้ต้องระวังนะ เพราะบางคนเนี่ยเติมไป 6,000 7,000 ทองเพื่อล่า Haaland ได้ Haaland มาแล้วใช้ไม่ได้นี่โอ้โหจบเลยนะครับ ก็จุดนี้ต้องเป็นจุดสำคัญที่ต้องพิจารณานะครับ ลองดูว่าตัวเองเล่นเป็นไหมเล่นได้ไหมนะครับ ถึงจะค่อยล่าเนาะก็สำหรับเมื่อคนไหนที่เปิดได้มาแล้ว เล่นจริงเป็นไงก็ลองมารีวิวให้คนอื่นฟังดูได้นะครับ ในช่องทางคอมเมนต์นั้นน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้มากเลย